พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า รักองค์พระผู้เป็นเจ้า และรักซึ่งกันและกัน เพื่อการก่อสร้างทางอินทรียภาพของคริสตจักรในฐานะพระกายของพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 7 โครงล่าง การเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ โดยการถูกกระทำให้สำเร็จในความรักของพระองค์ วันศุกร์ โรมัน 3 ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริง ซึ่งพันธสัญญาใหม่ได้สอนไว้นั้น เป็นไปตามแผนการบริหารของพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้า ซึ่งก็คือพระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์อีกมากมายกลายเป็นมนุษย์พระเจ้า เพื่อก่อกำเนิดพระกายของพระคริสต์สำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สุดยอดของพระเจ้า อาราบิก 1 ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียน เช่นนี้คือผลลัพธ์ของการแจกจ่ายพระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอดเข้าสู่ผู้เชื่อทั้งหลายมนุษย์พระเจ้า วงเล็บ 1 การแจกจ่ายนี้กระทำโดยพระเจ้าพระบิดาผู้เป็นแหล่งกำเนิด หรือต้นกำเนิด มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 48 วิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 18 และคำอธิบาย 3 ข้อที่ 21 วงเล็บ 2 การแจกจ่ายนี้มีพระเจ้าพระบุตรเป็นองค์ประกอบ 2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 3 ข้อที่ 5 ข้อที่ 9 ข้อที่ 11 วิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 21 และคำอธิบาย 1 ย่อหน้าที่ 1 วงเล็บ 3 การแจกจ่ายนี้กระทำผ่านพระเจ้า พระวิญญาณผู้เป็นการสามัคคีธรรม อาราบิก 2 2 โครินธ์บทที่ 13 ถูกเขียนขึ้นเพื่อหนุนใจให้ผู้เชื่อถูกกระทำให้สำเร็จโดยประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ในฐานะที่เป็นชีวิตและการรับสุขที่มีต่อพระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอดอยู่ในความรักของพระบิดา พร้อมด้วยพระคุณของพระคริสต์ที่เป็นการสำแดงซึ่งความรักของพระบิดา และโดยการสามัคคีธรรมของพระวิญญาณนั้นที่ได้แจกจ่ายความรักของพระบิดาที่อยู่ในพระคุณของพระคริสต์เข้าสู่ผู้เชื่อทั้งหลาย ข้อที่ 5 ข้อที่ 9 ข้อที่ 11 ข้อที่ 14 อาราบิก 3 ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่กล่าวมานี้ มีเพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์และผู้ที่กระทำสำเร็จคือบุคคลที่มีของประทาน เช่น อัครทูต ผู้เผยพระวจนะ ผู้ประกาศพระกิตติคุณ และผู้เลี้ยงกับอาจารย์ เอเฟโซบทที่ 4 ข้อที่ 11 ถึง 12 สัปดาห์ที่ 7 วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 11 สุดท้ายนี้ พี่น้องทั้งหลาย จงชื่นชมยินดี จงถูกกระทำให้สำเร็จสมบูรณ์ จงรับการปลอบโยน จงคิดในสิ่งเดียวกัน และจงปองดองกัน เช่นนี้ พระเจ้าแห่งความรักและสันติสุขจะสถิตอยู่กับท่าน 2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 14 ขอให้พระคุณแห่งพระคุณของพระเยซูเจ้า ความรักแห่งพระเจ้า และการสามัคคีธรรมแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เราต้องมองเห็นการเปิดเผยของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริงและจริงแท้ กรุงเยรูซาเล็มใหม่เป็นการสำแดงสุดยอดแห่งพระกายของพระคริสต์ ดังนั้นความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริงก็คือพระกายของพระคริสต์ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็คือการรวบยอดของมนุษย์พระเจ้าทั้งหมดที่ได้ดำเนินชีวิตมนุษย์พระเจ้า เลือกอ่านข่าวสารความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริง ซึ่งพันธสัญญาใหม่ได้สอนไว้นั้นเป็นไปตามแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้า ซึ่งก็คือพระเจ้าทรงต้องการกลายเป็นมนุษย์ เพื่อมนุษย์อีกมากมายจะกลายเป็นมนุษย์พระเจ้า เพื่อก่อกำเนิดพระกายของพระคริสต์สำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สุดยอดของพระเจ้า ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนเช่นนี้ คือผลลัพธ์ของการแจกจ่ายพระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอดเข้าสู่ผู้เชื่อทั้งหลาย ซึ่งก็คือมนุษย์พระเจ้า โดยมีพระเจ้าพระบิดาเป็นแหล่งกำเนิดหรือต้นกำเนิด พระนิสัยของพระบิดาคือฐานทองคำของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ มาเป็นแหล่งกำเนิด หรือต้นกำเนิดของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริงยังมีพระเจ้าพระบุตรเป็นองค์ประกอบ เรื่องนี้มีแบบเล็งโดยประตูไข่มุกของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ การสามัคคีธรรมที่ทำการแจกจ่ายพระเจ้าพระวิญญาณ คือการหลั่งน้ำเลี้ยงของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ออกมาห่อหุ้มเราไว้ โดย 6 ขั้นตอน การบังเกิดใหม่ การแบ่งแยกบริสุทธิ์ การเปลี่ยนใหม่ การเปลี่ยนแปลง การถอดแบบ และการได้รับสง่าราศี โดย 6 ขั้นตอนนี้ พระวิญญาณนั้นในฐานะพระภาคที่ 3 ของตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมาสำเร็จการงานแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อทำให้เรากลายเป็นไข่มุกที่ครบถ้วน 2 โครินธ์บทที่ 13 ถูกเขียนขึ้นเพื่อหนุนใจให้ผู้เชื่อที่ถูกกระทำให้สำเร็จโดยประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ในฐานะที่เป็นชีวิตและการรับสุขที่มีต่อพระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอดอยู่ในความรักของพระบิดาพร้อมด้วยพระคุณของพระคริสต์ที่เป็นการสำแดงแห่งความรักของพระบิดาและโดยการสามัคคีธรรมของพระวิญญาณนั้นที่ได้แจกจ่ายความรักของพระบิดาที่อยู่ในพระคุณของพระคริสต์ที่เข้าสู่ผู้เชื่อทั้งหลาย ใน2 โครินธ์บทที่ 13 เปาโลสอนถึงความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนในรูปแบบของเขาซึ่งเกิดขึ้นโดยพระคริสต์ที่อยู่ในเราพระคุณของพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและความรักของพระเจ้าพระบิดาและการสามัคคีธรรมของพระวิญญาณนั้นผู้เป็นพระภาคที่สามของตรีเอกภาพล้วนสถิตอยู่กับเราตลอดเวลาเพื่อหลั่งออกซึ่งพระเจ้าตรีเอกภาพในองค์ประกอบแห่งชีวิตของพระองค์มาหล่อหุ้มเราเพื่อมาสำเร็จเรา ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริงมีเพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ ผู้ที่มาทำการสำเร็จความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนประเภทนี้ก็คือบุคคลที่มีของประทานเช่นอัครทูตผู้เผยพระวจนะผู้ประกาศพระกิตติคุณ และผู้เลี้ยงกับอาจารย์ อัครทูตชี้แจงหลักความจริงเพื่อก่อตั้งคริสตจักรผู้เผยพระวจนะเผยพระวจนะเพื่อการก่อสร้างคริสตจักรผู้เผยพระวจนะที่ถูกต้อง ต้องเผยพระวจนะด้วยถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่พยากรณ์เป็นหลักแต่พูดออกซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสำคัญนี่คือสิ่งที่ยัสยากระทำเมื่อเขากล่าวว่าหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะให้กำเนิดบุตรที่มีชื่อว่าพระเจ้าองค์มหิทธิฤทธิ์และพระบิดาองค์นิรันดร์ ผู้ประกาศพระกิตติคุณประกาศพระกิตติคุณเพื่อทำให้คนบาปกลายเป็นอวัยวะของพระคริสต์สำหรับพระกายของพระองค์พวกเขาไม่ได้ประกาศพระกิตติคุณเพื่อได้มารับซึ่งดวงวิญญาณซึ่งเพื่อได้มาซึ่งอวัยวะของพระคริสต์พวกเขาได้รับคนบาปเพื่อทำให้พวกเขากลายเป็นอวัยวะของพระคริสต์สำหรับพระกายของพระองค์ไม่ใช่ได้ดวงวิญญาณของพวกเขามาเพื่อพวกเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ ผู้เลี้ยง เลี้ยงดูผู้เชื่อที่เยาว์วัย เพื่อพวกเขาจะได้เติบโตขึ้นสำหรับการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ อาจารย์สอนผู้เชื่อ เพื่อพวกเขาจะได้รับการเสริมสร้างมาก่อตั้งคริสตจักรทั้งหลาย อาเมน